สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับแอดมีข่าวหนึ่งที่แบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เฮ้ยนี่ตาฝาดหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวเกี่ยวกับ Victoria's Secret นั่นเองจ้ะซึ่งเขาเนี่ยออกมาตอบใน IG ส่วนตัวเมื่อมีแฟนคลับคนนึงเขาเหมือนไปถามเล่นๆแหละอาจจะไม่ได้คิดจริงจังอะไรบอกว่า เฮ้ยถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมที่ Victoria's Secret กับน้องลิซ่าเนี่ยจะสานฝันให้เป็นจริงโดยการมาร่วมงานกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็พิมพ์ไปเล่นๆแต่ไม่คิดว่า Victoria's Secret มาตอบด้วยจ้ะ คือเขามาตอบนะเพื่อนๆเขาตอบว่า we over the moon excited Lotus ซึ่งแอดลองไปแปะใน Google Translate นะครับ เพราะว่าแปลเองไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าพวกเราอยู่เหนือดวงจันทร์ตื่นเต้นมาก Lotus คืออะไรหรือใครมีแบบเป็นคำแสลงหรือเปล่า ใครมีความรู้มากกว่าแอดตรงนี้เนี่ยช่วยตอบทีนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากคำว่า exciting we over the moon อะไรพวกนี้น่าจะแปลว่ามันอาจจะแบบเป็นความฝันที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในเร็วๆนี้เราตื่นเต้นเหมือนกันหรือเปล่า เอ๊ะมันยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาออกมาสานฝันแอดต่อทำให้มโนต่อไปอีกว่า ลองนึกภาพลิซ่าเป็นแขกรับเชิญในงาน Victoria's Secret Show ที่ได้รับการตกแต่งใหม่สิ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขากำลังจะกลับมาจัดงานอีกครั้ง มันน่าทึ่งแน่ๆ อะไรแบบเนี้ยแสดงว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการแฟชั่นโชว์บนเวทีเหมือนที่เราเคยเห็นผ่านๆมาว่า Victoria's Secret เนี่ยเขาชอบจัดงานแฟชั่นโชว์ชุดชั้นในนู่นนี่นั่นให้สาวๆสุดสวยเนี่ยมาเดินบนเวทีแล้วจะมีเทียบเชิญศิลปินระดับโลกนะครับมาร้องเพลงอะไรต่างๆ ที่แบบมีกระแสในช่วงนั้นเนี่ยแบบให้สาวๆเดินไปเดินมาแล้วตัวเองก็อยู่กลางเวที แล้วถ้าเกิดน้องลิซ่าของเราได้ไปเป็น guest ในนั้นร้องเพลง Money Drop Some Money นะจ๊ะ Victoria's Secret โอ้โห แตกแตนเพื่อนๆ แต่ใครจะแซ่บกว่ากันเพราะน้องลิซ่าของเราหุ่น 9 ต่อ 1 นะอย่าลืมนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมอีกว่าน้องลิซ่าของเราเป็นทั้งแม่ค้า เป็นทั้งนางแบบ เป็นทั้งทุกอย่างให้เธอแล้วในคนเดียวนะ ถ้าเกิด Victoria's Secret สามารถดิวน้องลิซ่าของเราไปออกในงานได้ มันจะอลังการงานสร้างสักแค่ไหนนะครับ แล้วที่มันมีความเป็นไปได้ก็เพราะว่า Victoria's Secret เขามาตอบตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งแฟนคลับคนนี้เขาก็ได้เอ้ยไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีอดังอะไร แต่ทำไมเขาต้องมาตอบด้วยถ้าไม่มีนัยสำคัญนะ มันก็น่าคิดเหมือนกันนั่นเองจ้า ซึ่งถ้าใครไม่รู้จัก Victoria's Secret นะครับ Victoria's Secret เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ยี่ห้อชุดชั้นในสตรี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านความงามชื่อดังของสหรัฐอเมริกา มีชื่อเสียงมาจากการจัดแฟชั่นโชว์และก็แคตตาล็อกประจำปีครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนางแบบชื่อดังทั่วโลกนะ แล้วก็อาจจะเน้นหนักไปที่อเมริกานิดนึงนะจ๊ะ โดยที่เขาก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ปี 2520 นะครับ ที่ซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย ที่อเมริกานั่นเองนะครับ โดยผู้ก่อตั้งนะครับเหมือนจะเป็นผู้ชายนะครับ ชื่อว่ารอยเรมอนด์ด้วยนะเพื่อนๆนะ ซึ่งถ้าเรานึกย้อนดีๆนะครับน้องลิซ่าตอนนี้ปัจจุบันก็มีในส่วนของแบรนด์ True Money อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีแบรนด์ในส่วนของ Celine ในส่วนของกระเป๋า เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรแต่ยังขาดชุดชั้นในนะจ๊ะเออยังว่างอยู่ได้ แล้ว Victoria's Secret เนี่ยแบรนด์ระดับโลกน้องลิซ่าของเราเป็นดาราระดับโลกไงครับ ก็ต้องคู่กับแบรนด์ระดับโลกสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเหมาะสมเท่าน้องลิซ่าแล้วรับทรัพย์กันไปอีกถ้าเป็นเรื่องจริงแอดจะขอปรบมือ ยินดีกับน้องลิซ่ากันเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วเรื่องต่อมานะครับน่าสนใจไม่แพ้กันเลยจ้า เมื่อเจ้าของเพลง Baby You นะครับก็คือคุณยูกะเนี่ยเขาได้รับการแจ้งเตือนบน IG นะครับพิมพ์ข้อความนี้บน IG ส่วนตัวเพราะเขาได้แชร์วิดีโอที่น้องลิซ่าของเรานั้นได้ทำการ challenge เพลง Baby You นั่นเองจ้ะบน IG ของคุณเพื่อนนะครับแล้วคุณยูกะก็เลยแท็กตัวเนี้ยต่อมาที่ IG ของตัวเองนะครับแล้วเขาก็พิมพ์ข้อความว่าเมื่อฉันได้รับการแจ้งเตือนบน IG แท็กโดยครอบครัวของน้องลิซ่าฉันรู้สึกประหลาดใจจริงๆ เชื่อเถอะนี่คือลิซ่าจริงๆที่เต้นเพลงของฉันอะไรแบบนี้ดูเขาหวีดวีดวายมากๆเลยนะจ๊ะ น่าจะเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าแล้วหนึ่งกลุ่มนะ ซึ่งเจ้าของเพลงคุณยูกะเนี่ยหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนกันจ้า แหมหน้าตาคล้ายกันแบบนี้ก็ชื่นชอบกันไปเลยสิจ้าหนึ่งกลุ่มมีหัวใจแบบอีโมจิเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเขาน่าจะปลื้มปริ่มน้องลิซ่าที่เลือกเพลงนี้มาเต้นเป็น challenge ใน IG ของคุณเพื่อนนั่นเองเนาะอ่ะก็น่ารักกันไปนะคู่นี้นะครับ และอัปเดตล่าสุดนะครับสาวๆทุกคนนะครับก็ได้มาอยู่ที่ออสเตรเลียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมที่จะแสดงโชว์bornpink กันในเย็นนี้กันแล้วนะจ๊ะ ยังไงถ้ามี sound check มีคอนเสิร์ตนะครับแอดจะเก็บตกมาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนกันเลยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องโรเซ่ที่ได้กลับบ้านสักทีจ้าออสเตรเลียบ้านของน้องโรเซ่นะครับ และดูเหมือนว่าน้องโรเซ่จะยินดีเป็นพิเศษนะครับเพราะอัพ IG Story แล้วว่า I'm back เหมือนฉันกลับบ้านแล้วด้วยเออดีใจกับน้องเขาไปด้วยนะเหมือนน้องลิซ่าเรากลับไทยไง มาดูกันสิว่าคนเขาจะต้อนรับน้องโรเซ่กันขนาดไหนแล้วน้องลิซ่าของเราจะ hype up ให้น้องโรเซ่ด้วยไหมก็มาดูความน่ารักนี้กันไปด้วยเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบุยบุย